โอเคมาวันนี้เราจะมาเล่น Doors ภาคที่ 2 กันนะครับ หรือว่า Doors Floor 2ฮะ ก็ไม่ใช่เป็นของแท้นะครับ มันเป็นของ fan-made นะฮะ ก็แบบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ3 ล้าน มีคนเขาเล่นร่วมกันทั้งหมดเนี่ย3 ล้านก็คือถือว่าเยอะมากๆเนี่ยเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูว่า Doors Floor 2 fan-made อันนี้นะครับมันจะสนุกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันไปเจอมาเมื่อกี้นะครับเห็นแบบคนเล่นเยอะดีก็เลยอยากจะลองเอามาเล่นดูแถมมันมีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับก็ลองมาดูว่าจะมีผีตัวอะไรที่แบบแตกต่างจาก Doors ที่เราเล่นกันปัจจุบันบ้างนะ โอเค เข้ากันเลย let's go boy โย่สวัสดีวัยรุ่น Roblox ที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า map Doors Floor 2 นะครับวันนี้ก็นะฮะก็จะเป็น map คล้ายๆว่าแบบเป็นภาค2นะครับหรือว่าเป็นชั้นที่2นะครับสำหรับmap Doors fan-made อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น fan-made นะเดี๋ยวมีคนเข้าใจผิดว่าเอ้ยภาค2มาเลยละครับพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามาวันไหนนะฮะแต่ก็เล่นของ fan-made ไปก่อนละกันนะครับในเมื่อภาค2มันยังไม่มาเราก็เล่น หา fan-made เล่นไปก่อน ยูเคมี cutscene ด้วย มี cutscene ด้วย oh my god เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
Nope.
ผมขอไม่ข้ามนะครับขอดูก่อนมันสามารถข้ามได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมขอดูว่า cutscene เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ แล้วไงต่อ อ๋อคือกลับมาคือเราแบบหมอบอ๋อมันคือมันต่อจาก ภาคหนึ่งภาคก่อนเลยเว้ยภาคหนึ่งคือเราตกมาจากลิฟต์ใช่ปะ แล้วพอตอนไอ้นี่เราลงมาแล้วแบบเกิดอาการมึนเอ้ยอุ้ย ใช้ได้ไหมเนี่ยอย่าบอกเสียตังค์นะเนี่ย มากางเขน โอ้โหอุ้ย เท่าไหร่อะ90 โลเลยเหรอแพงจัด อุ้ยมาแล้วอุ้ยตกลิฟต์แล้วโอเคมาไป let's go boy เพื่อน let's go นำมาเลยเพื่อนไอ้ไม่เคยเล่นไอ้แบบนี้นี่ครั้งแรกเลย มึงจะรอดหรือเปล่าอุ้ยห้อง101ว่ะไม่รู้มันจะมีผีตัวใหม่หรือเปล่านะที่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีผีตัวใหม่หรือเปล่า นะแต่ว่าก็ระวังไว้ก่อนอันนี้คืออะไรอุ้ยซ่อนเนาะซ่อนแบบนี้หรอเอาซ่อนเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็น นี่คือท่าซ่อนเลยนะ What the fuck is this ไปเลยพระเจ้าจอร์จจอร์จนำพาท่าอุ้ยเอาจอร์จจะเพิ่งแอบจอร์จจะเพิ่งแอบเดินไปก่อนจอร์จ oh my god ไป ฝึกกันพี่เปล่า เดี๋ยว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 ตัวอะไรมาวู้ วู้ วู้หัวมันเดทไปว่า มีตัวดีด้วยโอ้โหแล้วเร็วมาก โคตรเร็วเลยอ่ะ โห มองตามได้ไม่ทันเอาจริงมันเร็วมันเร็วมาก จอร์จเอารอดไปเนี่ยจอร์จจอร์จรอดไหมนายรอดไหมอุ้ยรอดว่ะ จอร์จเขารอด oh my god ว้า เอาอะไรอ่ะว้า เอา อะไรอะอยู่ดีก็ภาพตัด อยู่ดีก็ภาพตัดเฉยเลยคนดู อะไรอะเรายังไม่รู้เราเจออะไรนะ คือแบบงงมาก เราตกใจด้วยเสียงดังๆอะเมื่อกี้ โอเคมาเราเริ่มต้นกันใหม่นะครับกับบ๊อบที่ตัวใหญ่กว่าเดิม <laughs> ตัวก็ยังใหญ่เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเขาอาจจะสามารถปกป้องเราได้ไว้ดูดิโอ้ my god เขาอาจจะปกป้องเราได้ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะไปบ๊อบเราให้บ๊อบนำทางมาเลยนาย เราจะเดินตามหลังนายเองนายต้องปกป้องเราเราเป็นสาวน้อยตัวเล็กๆบ๊อบนายหันมาทำไมเดินไปเลย อยู่ดีบ๊อบหันหน้ามามองเฉยเลยอุ้ย อยู่ดีกล่องก็เหลือนเฉยเลย คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนาะ บ๊อบนำทางไปหน่อยไปทางไหนอะบ๊อบเอา บ๊อบเราติดบั๊ก บ๊อบมานี่บ๊อบมันอยู่ทางนี้บ๊อบบ๊อบนำทางไป <laughs> บ๊อบดูมึนมากเลยบ๊อบดูมึนมากโอ้ my god ไหวไหมเนี่ย มันจะปกป้องเราได้ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยโอ้มันมีอะไรขึ้นมาแบบนี้เลยนะโอ้ my god อุ้ยเสียงอะไรอะอุ้ยเสียงนาฬิกาเหรอ เสียงอย่างดังเลยบ๊อบมาเร็วบ๊อบ เฮ้ยอะไรอะ ไม่มีอะไรใช่ปะตกใจ ทำไมเขาใกล้นาฬิกาแล้วมันเป็นแบบนี้วะไม่รู้เหมือนกัน ว้า เอา เฮ้ยอะไรงงอะ โอเคมาเมื่อกี้เราใช้ Robux เกิดใหม่นะครับเขาบอกว่าเจอนาฬิกานี่จะไม่ให้หยุดเดินหรอ รู้ยังไงมันคืออะไรมันคืออะไร
มันคืออะไร มันคืออะไร
What the fuck โอเควิผ่านแล้วผ่านแล้วแล้วเมื่อกี้เราตุยเว้ยคืองงมากแล้วบ๊อบก็ตุยไปแล้วด้วยเนี่ยโอ้ my god บ๊อบ เอาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเฮ้ยมันยากมากเลยอ่ะ นี่คืออะไรคือแบบ ไม่มีสัญญาณอะไรเลยเว้ยไฟกระพริบเสียง หรือว่าอะไรไม่มีให้เราเห็นอยู่ดีก็แบบอยากให้เราตุยก็ตุยอ่ะคืออะไรงงมาก ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเราเลยว่าผีตัวนี้จะมาซึ่งมันเหมือนอยากให้เราตุยไปเฉยๆอ่ะ คือมันทำให้เราผ่านไหมเนี่ย แล้วไม่บอกเลยนะว่าสาเหตุการตายเราตายเพราะอะไร เรามีวิธีแก้กับไอ้ตัวนั้นยังไงมันไม่บอกด้วยนะครับอยู่ดีก็ภาพตัดมาอยู่ตรงนี้เฉยเลยงงมากโอ้โห ใครที่แบบเล่นเป็นนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับพี่จะได้ชวนมาเล่นด้วยกันนะครับก็คือแบบงงมากแบบนี้นะครับไม่รู้มันเล่นยังไงเนาะพี่ก็พักแค่นี้ละกันนะครับถ้าใครเล่นเป็นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะชวนมาเล่นด้วยนะครับใน map Doors floor 2อันนี้นะครับก็คือแบบงงมากใครเล่นเป็นทักมาได้ นะครับโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพี่เราละกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
แค่เธอแค่นายบอกว่าหากว่าเธอได้เป็นแฟนฉันเธอจะโชคดีที่สุดไม่มีวันเสียใจ จะพบความสุขที่หาไม่ได้จากไหนหากว่าเธอมาเป็นแฟนฉันอยู่ที่เธอทั้งชีวิตเธอจะไม่สนใจ และน้อมรับคำทำนาย